วันนี้ลิงจักจักมีนัดหมอฟันนะคะ
ฝนตกนะคะ วันนี้ ไปหาหมอฟัน นี่ไปโรงเรียน late
My lollipop straw that is there.
Don't have to return it, right?
Yeah, but can we? I can buy one for you. For real? Yeah. Someday.
Alright, see you.
I
ไปรถอีกคันหนึ่งนะ
Maybe when I know what I'm talking about.
Okay, yeah. That's a sign.
I want to play that game, but it didn't let me.
You're gonna have to figure it out.
Star Wars. Star Wars.
Watch out, Riley. Ready?
ถึงจะมีหมอนัดแต่ว่ามีนัดแค่2ชั่วโมงนะคะ เวลาที่เหลือก็ต้องกลับมาเรียนหนังสือนะคะ
Ready? Yeah. Alright, come on.
อันนี้แม่ก็มา drop ไว้ที่โรงเรียน ก็ต้องไปบอกออฟฟิศว่ามีเด็กมาสาย2คน
Hello, can I help you?
โอเค ส่งเสร็จแล้ว แล้วก็ <chuckles> แม่ก็ไปทำงานต่อนะคะ คือไม่ได้ลานะคะวันนี้ เลิกงานเสร็จแล้วก็มารับกันที่บ้าน <chuckles> ของพี่สาวค่ะ คือกิจกรรมของทุกวันก็คล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือเลี้ยงลูกทำงาน